ศูนย์ศูนย์ อายุลา
สวัสดีจ้าวันนี้มาอยู่กับวีรภัทร Official เช่นเคยนะคนวันนี้ก็จะมา ติดตั้ง Smart Voice ที่พี่ปิ้นแจกนะทุกคน
วายสตูดิโอ
ครอบครัวน้องปิ้นนะทุกคน
วาย
Smart Voice เนี่ย
การแตะสองครั้งติด
<coughs> จอ Smart Voice เนี่ยแต่ว่ามันดาวน์โหลดไม่ไม่เสร็จ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อเปิดยาว เปิดใช้การไฟบวก
Smart Voice เรามัน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะ
อยู่ใน
มุมมอง
ไดรฟ์มันเปิดช้า
มุมมอง
ไม่อยากรอนาน
ดูปุ่ม ก็มีการเราทัดดาวในดีรามศูนย์วอลเซอร์แบบประหยัด smart voice ดูปุ่ม smart voice สาม สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ไปเลย ติดตั้งมันนะครับ
การช่วยเหลือ เปิดขอบ smart voice ขยายเป็นหน้าจอการดำเนินการติดตั้งปุ่ม smart voice โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจการ การช่วยเหลือพิเศษปุ่ม กำลังสแกน
เปิดแล้ว ตรงนี้ที่เราจะไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ
เนี่ยกล้องชับที่สองยังไม่อ่านเครื่องมือการตั้งค่า
ผมไม่ชอบ เบื่อ
ค้นหาค้นหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ค้นหาเกี่ยวกับโทรศัพท์อยู่ในราย ย้อนกลับสองการอัปเดตความปลอดภัยของ Android เวอร์ชัน Android สิบห้า เอ พี สาม สองแสนสี่หมื่นเวอร์ชัน โอ เอส สองพื้นที่เก็บข้อมูลสิบชื่ออุปกรณ์ ยี่สิบสาม สี่พื้นที่เก็บข้อมูล ย้อนกลับพื้นที่จัดเก็บ สี่สิบหกจุดศูนย์แอปและข้อมูลรูปภาพสุดเสียงวิดีโอเอกสาร ระบบสิบห้าเพิ่มเพิ่มพื้นที่ ศูนย์จุดเก้ากิกะไบต์เครื่องมือทำความสะอาดทำความสะอาดเชิงการเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่ refresh พื้นที่เก็บข้อมูล สิบหกจุดศูนย์สามย้อนกลับ refresh พื้นที่ แปดพันสามร้อยสี่สิบสี่ชิ้นประมวลผลเมื่อ สามหมื่น สองหมื่นหกพันแปดร้อย สามหมื่นหนึ่ง refresh พื้นที่เก็บข้อมูล การเพิ่มประสิทธิภาพพื้นที่จัดเก็บ ทำความสะอาดเชิง เครื่องมือทำความสะอาดเพิ่มทำความสะอาด ใช้หกขั้นตอนลบแพ็กเกจลบวิดีโอคุณถอนการ ล้างข้อมูลของแอปคุณสามารถล้างข้อมูลสำหรับลบไฟล์ขนาดใหญ่ลบรูปภาพแอปตัวทำความสะอาดตัวทำความสะอาด ย้อนกลับตัวทำศูนย์รูปภาพศูนย์วิดีโอ ย้อนกลับอยู่นอกแอป อีเมลไลน์โฆษณาสระอืออีเมลเครื่องมือจัดการอีเมลแบบครบวงจรที่มอบประสิทธิภาพการทำงานและชี
เอาพอแล้วทุกคนเขียนเขียนตั้งค่า
การตั้งค่า
ที่ที่ Smart Voice
ไลน์หน้าวันจันทร์ที่เลือกแล้วหน้าวัน
นะครับ
Google
Smart Voice นี่จะเป็นเสียง
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อเปิดยาว
plus เสียง plus นะทุกคนอาจจะอ่านแย่ไปหน่อย
ไลน์โทรศัพท์ Smart Voice กลับปุ่ม Setting กลับปุ่ม Voice อาชีเหมือน
โอเค statement
Select Prefer Voice คือลังส่วนหัวอยู่เยอรมันโรบัสอยู่
เป็นไทยเป็นไทยเป็นไทยกับอารอนนะทุกคน
ไทย Prefer Latin Prefer Civil Letters Prefer Latin Letters Pronunciation Voice เป็นอังกฤษสหรัฐอเมริกา Prefer Numbers Pronunciation
Number เป็นตัวเลข
โรบัสอังกฤษสหรัฐ
ตั้งกันยา
โรบัส คานาดาโรบัสสเปนคานาดา Prefer Numbers Pronunciation เอ็ม อาร์ Pronunciation
อีโมจิก็กันยานะครับ
โรบัสอังกฤษสหรัฐ โรบัส คานาดาไทยโรบัสสเปนคานาดาไทย เอ็ม อาร์ Pronunciation Voice คานาดา
เสร็จแล้วไปที่
กลับปุ่ม General Setting กลับปุ่ม Smart Voice Setting Refresh Voice อีคาโนเอ็ม อาร์ ที่เกินไม่ได้ตรวจสอบ อี Voice ที่ที่เลือกไว้
อินเดียวัสวิตที่เลือกไว้นะครับ กลับมานะครับ
Set E Voice
ที่
คานาดาไทยไทย
เป็น
Smart Voice กลับ Setting กลับปุ่ม General Setting การ Voice ตัวเธอมาที่การ Switch Prefer current interface เลือกไว้เออมาที่ รัสเซีย อังกฤษ เลือกไว้ รัสเซีย ตกลงปุ่ม
ตกลงนะครับ
เออมาที่บางวิธี by Technature อังกฤษ
เสร็จแล้ว เหลืออีกส่วนหนึ่ง
กลับปุ่ม Refresh General Setting Voice Assistant
ไป
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อีกส่วนหนึ่งไม่มีแล้วทุกคนไปตั้งไปใช้ได้เลย
นะอาริโอลา ถ้าเริ่มต้น
ไม่เข้าเมนูผิด
การตั้งค่าการอ่านออกเสียง ย้อนกลับการเครื่องมือที่ต้องการ Vocalizer เอฟ สอง ที ที เอส อยู่ในราย ย้อนกลับเลือกไว้ โปรแกรมสังเคราะห์ยกตกลงปุ่ม
อุ้ย
เลือกไว้ Vocalizer เอฟ สอง ที ที เอส อยู่ใน Smart Voice โปรแกรมสังเคราะห์ตกลงปุ่ม กำลังใช้ เลือกไว้ อยู่ในรายชื่อสามรายการการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่อ่านแย่จริงเพื่อน
หน้าแรกปุ่มอยู่นอกรายชื่อ
แต่ก็ต้องใช้
การแตะ กล้องภาพ การแตะสองครั้งเพื่อ
ไม่มีไหนใช้แล้วอ่ะ
กล้อง สองยังไม่อ่านจาก
อันนี้อ่านแย่จริง
ผู้จัดการไฟล์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อเปิดยาว
เนี่ยอยากจะบอกผู้พัฒนา Smart Voice เออไม่ใช่ ผู้พัฒนา จริงๆนะเนี่ย ไปใช้ Vocalizer เอ็กซ์ สองเหมือนเดิมดีกว่า
การตั้งค่าการอ่าน
การตั้งค่าอย่างเงี้ย
เลือกไว้ อยู่ในรายชื่อ สอง โปรแกรมตกลงกำลังใช้ Vocalizer เอฟ สอง ที ที เอส เลือกไว้ Vocalizer เอฟ สอง ที ที เอส อยู่ในรายชื่อสามรายการการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
เนี่ยอยากให้มันอ่านอย่างนี้มากกว่า อันเมื่อกี้มันน่าจะเป็นเสียงของ Vocalizer เอ็กซ์ หนึ่งอะทุกคนแย่ก็แย่
ย้อนกลับปุ่ม
ไม่ได้ว่านะ
เปิดการไฟล์บวก
จริงๆ
การแตะสอง Play Store เน็ตกล้องชับสองยังไม่อ่านจากเครื่องมือ เปิดโฟลเดอร์เครื่องมือ เครื่องคิดเลขคอลัมน์สองนาฬิกาคอลัมน์สามวิทยุเว็บแถวบันทึกเสียงคอลัมน์สอง
สำหรับคลิปนี้วิร
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อเปิดดาว
พัฒน์ Official ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ห้านอก เด็กปุ่มเด็กภาพปุ่มเด็กปุ่ม